อะทำไมเจซูซี่นี่ เยอะจังเลยนะ สงสัยจะท้องเสียหรือเปล่า เจซูซี่ท้องเสีย เจ๊ไปกินอาหารบูดมาหรือเปล่า ไม่รู้ วันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ซูซี่เป็นอะไรเนี่ยสงสัยจะท้องเสียต้องไปพามันไปหาหมอแน่เลย
เขาไม่ได้เรียกว่าหมอค่ะเขาเรียกว่าสัตวแพทย์ค่ะ
อ๋อจริงเหรอจริงเหรออ๋อลืมไปแมวไม่ใช่คนนี่นา
ชิก้าเขาก็เรียกว่าหมอสัตวแพทย์เหมือนกันแหละ โอ้จริงเหรอคะหนูงงอ่ะ <laughs> พี่คะเดี๋ยวหนูพาแมวซูซี่ไป สัตวแพทย์ค่ะ พี่นิชาพูดผิดอีกแล้ว ต้องพูดว่าพาไป หาสัตวแพทย์ค่ะ อ๋อแล้วน้อง อ๋อได้ค่ะพาไปเลยค่ะ นี่เจซูซี่ตามน้ำโชคมา เดินมาดีๆอย่าเหยียบอือตัวเองนะเจซูซี่ อ๋อโอเคก็ได้เดี๋ยวเจ๊พยายามไม่เหยียบนะ เหม็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ
อึเยอะจังซูซี่
แอบ
เหยียบอึมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
มนุษย์เซลซูซี่เหรอ มาชิก้าไปสัตวแพทย์กันเฮ้ยพี่นิชาพูดผิดอีกแล้ว ไปหาสัตวแพทย์กัน3 2นี่เจซูซี่ เห็นอะไรอยู่บนไฟตรงนั้นไหมยาวๆอ่ะ มันคืออะไรไม่รู้น้ำโชคไม่รู้ เห็นสิ มีหมาอยู่ข้างบนไฟตรงนั้นด้วยอ่ะ ใช่แล้ว นี่ลองถามมนุษย์ดูไหม โอเค ชิก้าเห็นหมาที่อยู่ข้างบนไฟตรงนั้นแม่เสาไฟอ่ะ เห็นสิน่ารักมากเลยใส่หมวกอยู่ข้างบนด้วย ชิก้าพูดกับใครอ่ะพูดกับแมวค่ะ
ฮะพูดได้ด้วยเหรอ
มาพาซูซี่ไปหาสัตวแพทย์ดีกว่า โอเคค่ะพี่นิชา เอ้ยมนุษย์เดินผ่าน มีแมวด้วยนี่นั่นซูซี่ไม่ใช่เหรอ มีน้ำโชคด้วยเพื่อนสนิทฉันเลย มนุษย์เพียบ โอ้ยมีงูด้วยเจ๊ ซูซี่กลัว มาเร็ว โอเค
นี่ โอ้โอ้โอ้สวัสดีครับ ครับครับ
สวัสดีค่ะค่ะค่ะ
มาทำอะไรกันครับครับครับ
พาแมวมาหาสัตวแพทย์ค่ะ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  มนุษย์จะครับครับค่ะค่ะอะไรกันล่ะเนี่ย ตีปวดท้องยังเล่นมุกกันอยู่ได้ คุณหมอคะน้องซูซี่ถ่ายบ่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวผมขอไปตรวจก่อนนะครับครับครับ ตรวจหูแมวหน่อยดีกว่า มีขี้หูเยอะหน่อยนะครับ
มนุษย์จะมาแหย่หูเราทำไม
หูขี้หูเยอะ เป็นปกติดีครับ เดี๋ยวหมอจะให้ยากินนะครับ ผมแนะนำตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
คุณหมอเล่นมุกอะไรเนี่ย
นี่ครับ แมวน้อยกินยานี้
โอ้ย เจ ซูซี่รู้สึกดีขึ้นเยอะ
เดี๋ยวคุณหมอจะพาแมวไป อาบน้ำให้นะครับรู้สึกจะกินเหม็นอึเหลือเกิน จุบ เข้าไปเลยครับแมวน้อย เชื่อ
นำโชคอยากจะเล่นน้ำด้วย อิจฉาเจซูซี่ได้อาบน้ำด้วย ฟิล์มไว้เรา ถ้ามนุษย์ เกาคาง เกาพุงให้เรามันคงจะฟิล์มกว่านี้ ทนไม่ไหวแล้วนำโชคขอไปเล่นด้วยได้ไหม
ขอโทษนะคะคุณหมอ
ขอโทษค่ะ
นำโชคทำแบบนี้ได้ยังไง โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมอาบให้3ตัวเอ้ย2ตัวเลยนะครับ
ฮะคุณสัตวแพทย์ก็พูดผิดเหมือนกันนะ
แมวทั้ง2ตัว ฟิล์มกันใช่ไหมจ๊ะ
ฟิล์มมากฟิล์มมาก เจซูซี่ เย็นสบายดีเนาะแน่สินำโชค นี่ที่บ้านเราอะไม่มีอ่างอาบน้ำของแมวใหญ่แบบนี้เลย ของนำโชคมีไหม ของนำโชคก็ไม่มีเหมือนกันนะ ที่เนี่ยใหญ่ที่สุด มากที่สุดที่ผมเคยมานั่งเล่น มีฝักบัวด้วยเหมือนฝนตกเลย สู้สู้ซ่าซ่าพี่นิชาหนูอยากไปอาบน้ำเล่นกับแมวบ้างอะ
ไม่ได้น้อง เขาเอาไว้ให้แมวอาบจ้าทีก้า เสร็จแล้วครับ
อ้าวฝนหายไปไหน
อาบน้ำเสร็จแล้วครับ จ่ายตังค์ได้เลยครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับแมวของคุณครับ
ค่ะ นั้นพาซูซี่ไปคืนกับเจ้าของกันก่อนปะ โอเคค่ะ วาร์ปกันเลย3 2
หายไปไหนกันหมด
1
เอาพวกเขามากันแล้วนี่
นี่ค่ะ เจซูซี่
โอ้
ทุกคนคะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะ กดกระดิ่งให้ค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้ หายปวดท้องแล้ว